ทำไมแม่บ้านรำสวยจังคะ
เฮ้ย เอาละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เกินกลัวไหมกลัวไหมเนี่ย เกินกลัวไหม
เฮ้ย
ทำไมพี่เป้ต้องร้อง
มีม้าไหม
เกินไหมพี่เป้ต้องร้องวะ
นะ
เฮ้ยกูต้องร้องวะ
มึงก็ถามก็ถาม
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะอ่ะมึงมึงมึงแล้วมึงแล้วมึงก็เล่าตาม แล้วมึงก็เล่าตามแล้วแล้วความคิดมึงนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
โอเค
ก็คือพรุ่งนี้มันเป็นไงวะ มึงก็พูดด้วยดิมึงพูดอ่ะเออ
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปนี่มา
เออไปวันนี้เราไปอาการมาครับเพราะว่าอาการไปเนี่ยมัน
ไปตลาดนัดหน้าค่ายมา เออ มันร้อนเออ
รอมันหัวใจรักจริงอะแบบว่ามันกินข้าวข้าวต้มมัดเป็นอะ
มันหนาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ ไป เออซื้อลิ้นจี่มาเออ
เป็นซื้อหัวใจรักจริงอะร้องเพลงชาติฟังหน่อยดิ
เฮ้ยไอ้เกลืออีกแล้วว่ะ
อะ
คนข้างหลังพี่เป้น่ารัก เฮ้ย ของแท้ไหมเองนี่นะเองนี่หลายรอบแล้วนะเอง เองนี่หลายรอบแล้ว
เฮ้ยมึงปั่นเยอะ กูหันกล้องให้มึงก็หันเยอะ มึงเป็นอะไรวะ
เฮ้ย
มึงเป็นอะไรมึงพูดดิมึง
เหี้ย
เออเนี่ยเดี๋ยวมึงก็หันนี่
อ่ะ
มึงหันนี่ทำไมอ่ะมึงหันนี่ทำไม
มึงอ่านไอ้เกยเยอะเกินแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหวแล้ววะ
แกไอ้เกยไอ้กระดาแกไอ้กระดา
ใช่ปะ ใครอยู่ตรงบันไดอะพี่ ไอ้เฮียมันมีได้ไงวะมึงดูดิเกิร์มึงช่วยกูดูดิ
ไอ้มึงจะกะทีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงช่วยกูดูหน่อยดิ
มันมีอะไรไม่ใช่มีแมงมุมอะไรอย่างนั้นนะ เฮ้ยเขาถามว่าแต่งไหนก็ มึงก็บอกเอาน้ำหน่อยดิ
พูดถึงอันแต่งนั้นเราแต่งเพลงอะไรวะเจอ
ฮะแรปเปอร์อะ
แต่งเออแรปเปอร์เปอร์อะไรวะเปอร์แอฟฟ่า มันเป็นถ้ามีจริงวะ
ฮะ
มันมีจริงไหม
มีจริงก็มานั่งคุยด้วยดิ
เออ
เออ
มันไม่กลัวเลยเนาะ
เออ
รู้ถึงการไม่กลัวมันแล้วน่ะเราไปจ่ายตังค์อะไรวะ
จ่ายตังค์ที่เซเว่นน่ะ
โอ้โหเป็นไงวะความความเซอะ
กูพามึงไปซื้ออะไรมาบอกเขาไปดิ
เมาไหมล่ะมันเมาแค่ไหนไปเซอะ
บอกคนละเซแล้วเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้ไอ้ไม่ห้าม
มุกไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ห้ามเรา
เออ โอ้โดนเลยเชย
ไอ้ไม่ห้ามข้าเลยไอ้ห้ามหน่อยสิ มึงห้ามหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไอ้เกลืออันเนี่ยสีเขียวสีอะไร
ไม่จะมาตอบไปแบบว่าแบบมีจริงไหมบอกตอบแบบมีจริงไหม
โอ้ยเหี้ยกูจะตาย เฮ้ยเขา present ถึงเราแล้วไหมเกลือ
เสือเสือภาษาอังกฤษอะ
ฮะ
เสือภาษาเสือภาษาอังกฤษอะอะไร
ไทเกอร์นะ
อืมแล้วไทยรักอะ
ไทยรัฐ
ทีวีเฮ้ยเอ็งเอ็งตลกอะเอ็งตลกอะมึงตลกอะเหรอมึงมึงตลกใหญ่แล้วเหรอ
กูไม่พูดอะไรไอ้เชี่ย ไอ้เกอโอ้ยใครจ่าย อะไรวะเกอ เก็ตไหม
มึงมีมีดแทงคอปะฮะเอาดิมึงเอามีดไปแทงคอดิแต่ว่ากูจะบินไปหาคอมเมนต์อะ
เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย
รถมันเป็นมีจริงวะรถเราไม่เห็นนะ
หรือเออหรือว่าเขาเห็นเราไม่เห็นวะไอ้เหี้ยอีกแล้วมาอีกแล้ว
น้ำยาล้างจานแล้วล้างด้วยได้ไหม ไอ้ยังมึงตอบมามึงตอบมาแบบใจรัก้มึงตอบแบบใจรักที่แบบว่าไม่ต้องเกลียดครั้งอ่ะ
โอ ย
มึงตอบแบบ พระวิษณุคุมดิ
โอ้ยเหี้ย
คือมึง
น้ำลายเต็มซอกคอก็หมดอะ
คือมึงตอบแบบใจรัก คือตอบแบบใจรักหน่อยดิน้ำจานล้างถ้วยหน่อยเดี๋ยวกันหน่อย
อะไรมึงมึงอ่านให้ถูกก่อนเม้นต์อะ สองส่วนเล่นเล่นดีปะวะเฮ้ย เดี๋ยวได้นะทุกคน
เหมือนพี่อาร์มนะ
เฮ้ยมาอีกเกยเอฟซีจากพิจิตรบ้านเกิดกูเลยวะ
โอ้โหบ้านเกิดมึงไง
เออ
ลูกพ่อ มึงลูกกูกูเกิดไม่เจ็ด้
โอ ย มึงเกิดที่ลากาไม่เหรอวะ
มึงลูกกู มึงอย่าร้องไห้นะ
โอ ย หมูปิ้งย่างได้ไหม <laughs> ตายเลย รถสไตล์พิจิตรไงเก๋อ ดูดิหางแน่นน่ะดูดิ
เกิดมึงตอบตอบแบบว่าคนหิวข้าวเลย เขาไม่คนหิวข้าวเลยเกิด
ไอ้เก๋อไอ้เก๋อไอ้นี้อันนี้จี้กว่าพระเจ้าตากและใครซัก
อะไรวะ
ไอ้ โอ้ มึงก็จะจี้ไปไหนเนี่ย
เราจะติดไหม เฮ้ย เฮ้ยมึงทำมึงทำเพื่อนกูเสียใจแล้ว
เองเอาไปเลยอ่ะเองเอาไปเลย
มึงทำเพื่อนไอ้เขามึงเสียใจมากแค่ไหนอะ
โอ้ยเย้ยคือมาตั้งห้าพันกว่า
มันไม่นานแล้วมัน
เออ
โอ๊ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยว
เกอคืออะไรครับ
อื
เอ็งไม่ติดเกาะไหนมาวะ
ม
ไอ้เกอมึงไม่ติดเกาะไหนมาวะมึงวันนั้นอะ
เฮ้ยเขาเขาเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงเหรอ ไม่ใช่
อ่ะพี่อยู่พิโลกแล้วพี่อยู่ อยู่ที่ไหน
โอ้โหเอ็งก็
อืม
ซีโนแวคเกิน
เฮ้ย <laughs> อืมไม่หอมแก้มอย่างเดียวเลยเกย
นะ
น่ะ
หอมแก้มไปดูหน่อย
อืม อืม
เอ็งติดถุงยางวะเนี่ย
เฮ้ยได้บ้าของซุปเปอร์
เฮ้ย
สไปเดอร์แมนนะ
เฮ้ยแปลงร่างไปดูหน่อย
เฮ้ย
กดนาฬิกาดิ
เฮ้ย โอ้โห
พี่เงินพ่อบอกห้าสิบบาท
พ่อหนูซื้อให้พ่อไปแล้วคู่นึงอะซื้อให้พ่อไปแล้วนะคู่นึงอะ พี่เกิดชื่ออะไรคะ พ่อบอกเขามาเลยพ่อ
พ่อเราไปที่พ่ออะ
พ่อบอกไปเลยหนูชื่ออะไรอะ
มันไม่ค่อยรักใครจริงเลยว่ะใช่ไหมเกิด
มึงใช่ไหม
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กูนะ
เฮ้ย ไอ้เกลือ เฮ้ย
เอาแก้วโอนห้าร้อย อ้าวอย่าดู
อ้าวอ้าว มีแฟนยังคะ
อื
ถามมาได้ยังไงถามเนี้ย
ม ถามมาได้ไงวะอ่ะดูเนี่ยมีกล้ามไหมแล้วมีกล้ามไหมว่าไม่มี
กวนผมโอร้อยเอ้ยมันเกลือแปลนั่นมาดิ
ฮะ
แบตเตอรี่น่ะกวนผมโอร้อยนึงอะ เดี๋ยวเร็วรองเท้ากูขาดแล้วต้องซื้อใหม่แล้ว
มีมีเหรอ
ต้อง ร้อนเงินอะ
มีไหม มึงให้กูไปเอาอะไรกันแน่เนี่ยมึงให้กูเอาอะไรกูถามหน่อยดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เปิดเกียร์เลยวะ
เปิดหีโอน
เฮ้ย
เออใช่ละใช่แหละถ้าเราเปิดกี่อ่ะ ยังไม่มี
ยังครับยังครับ
เอ็ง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 พูดไปดิเอ็งกู
กูมีกล้ามมาแล้วกูมีกล้ามมาแล้วไอ้
พวกแกน่ารัก
เจอว่าเรามาขายเสื้อไหมไอ้หว่าเนี้ย
เออ
ขายเสื้อช็อปผมเลยอะ
เอออ่ะ
เสื้อช็อป เฮ้ย เสร็จแล้ว ขายเสื้อช็อปครับ ห้าสิบ ห้าสิบครับนี่ครับ
ห้าสิบบาท
ตรงนี้กูไปต่อยยังไงอะ
สิบล้าน โอ้โหใครอยู่ในการเลยวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ไปไหนแล้วเนี่ยนะนะ
เอาการโอนหนึ่งพัน โอ้โหเองก็พูดเป็นความความรักเลยอะ
ทำใจไม่ให้รักเธออือหื
อืมเดี๋ยวลองลองดิลองเพลงอะ
อ เองนั่นแหละทำมาเองนั่นแหละ
คนที่คนที่อะไรวะคนที่อะไรวะคนที่อะไร
ไม่รู้ เฮ้ยพันห้าเลยเกอเอากันนะ
ใช่เหรอ
หล่อเฮียอะไรล่ะ
มึงเอาจริงใช่ไหมมึงเอาจริงเหรอวะมึงทำเป็นเล่นเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นเหรอวะ
โอ้โหเฮียตายตาย พี่เป้ชื่ออะไร
เหรอ โอ้เอ็งถามเยอะเกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยบังบอกสองพันนะ
อาบังโอ้โหอาบังของจริงว่ะ
รอยเฮียเกอ
เขาสองพันห้าได้ไหมล่ะ
สามพันไปสามพันเลยอะ
เออเอ๊ะสามห้ากว่ามั้ง
สามพันต่อจริง
สามสามพันสามห้าป่ะ
อืม
ทำอะไรวะสามปีอะนะ โอ้ย มึงมึงแอบไปเอาเขามาเหรอมึงแอบไปมีใครมาใช่ไหมมึงไม่แอบไปมีใครมาใช่ไหมมึงแอบไปมีใครมา
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ย สองแสนเลยอะสองแสนห้าไม่ได้แล้ว กูได้รองเท้าสิบคู่เลยนะเกอเอาดิรอเร็ว
มึงถือว่าทำมาทำอะไร
เฮ้ย ห้ามกราไอ้เหี้ยมันเกิดใครวะเกอบอกเขาไปดิ
น้ำมกราขอให้พอไง
เหนื่อยเหนื่อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเหนื่อยครับ
เกินเนี่ย โอ้มึงเหนื่อยมึงเหนื่อยเพราะการทำงานเลย
เหนื่อยกับมึงนี่แหละ
โอ้ยมึง
เฮ้ย
โอ้ยจี้ มึงเหนื่อยทำไมวะ
ไอ้เกอ ลองอ่านหน่อยดิ
เป็นคนไม่เป็นคนสุภาพบุรุษอะเรียบร้อยอะ ต้องทักหาแล้วแหละโอ้โหรีบทักมาเลยใช่ไหมเกอใช่ไหม
เฮ้ยเอ็มมีนัดไม่ใช่หรอเย็นนะ เอาเอา
มึงจะพูดอะไรมึงจะพูดอะไรอะ
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
มึงจะพูดนะ
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด แม่พิมพ์รู้หายค่ะ ช่วยน้องเขาหาดิ
สำหรับเธอ มันมาจีบอะไรกันในอะไรอะไรเราอ่ะเฮ้ย
โอ้ยตอหลีเฮีย มันซักผ้าซักถุงเท้าได้ไหม
โอ้ย
นี่
มึงโชว์ซิกแพคดิอ่ะโชว์ซิกแพคข่มไปดิอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ว่าซักได้ไหมนะแล้วข้าวผัดทำไมคนผัดอะ
เอ้ย เฮ้ยกูตายได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายฮะกูตายเนี่ย
อุ้ย
ทำไมพี่ต้องอารมณ์เสียกับเมนูเอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ไปบ้านพี่มีเฟซไหมคะ
ขอโทษครับไหนใส่ใครแหละใส่ใส่ใจ ไม่ได้เมีย ก็มึงเอานั้นใส่เขาดิเฮ้ยใส่ความรักอะ
เชฟมึงเอากับข้าวมากินดิ ฮะไม่มีแล้ว
สั่งส้มตำอะไรได้มันก็กับเองก็ตลกเกินเยอะเองตลก
เองเบาหน่อย เองจะปั่นดี